สวัสดีค่ะ เพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะนะคะ คลิปนี้อยากจะมาฝากถึง จะเรียกว่า เอฟ ซี ไม่เลอค่าก็ได้นะคะ พี่เพชรอยากจะอธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะว่าคำว่า เอฟ ซี หรือว่าการที่คุณไปชื่นชอบใครสักคนหนึ่งนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีหน้าที่สร้างความวุ่นวายให้กับเขานะคะ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำคลิปวิดีโอด่าฝั่งนั้นไป ด่าฝั่งนี้มา แล้วก็มาแท็กคลิปวิดีโอให้กับดิฉัน แล้วพอดิฉันไม่ repost คลิปนั้นให้กับคุณ แล้วคุณก็มาเป็นตุเป็นตะว่าดิฉันไม่ได้รักคุณ คุณไปฟังความของคนบ้า คุณไปฟังคำพูดของคนที่ไร้สติ พูดกับคุณเพียงแค่บอกว่า ดิฉันเกลียดคุณทั้งที่คุณไม่เคยได้รับฟังจากปากดิฉันเลย คุณก็เชื่อ และคุณก็นั่งมโนอัดคลิปสองคลิปสามคลิป ด่าดิฉันอย่างเสียหายนะคะ ดิฉันอยากจะบอกตรงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็น เอฟ ซี ต้นๆ หรือไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ติดตามเพชรชี่มาตั้งแต่แรก แต่หน้าที่ของ เอฟ ซี ที่ดีก็คือไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนที่คุณรักไม่ใช่หรอคะ หน้าที่ของแฟนคลับที่ดีก็คือคอยให้กำลังใจในเวลาที่เขาล้ม แล้วก็คอยให้ความสุขในเวลาที่เขามีความสุข นั่นต่างหากคือหน้าที่ของคนที่รักกันนะคะ ไม่ใช่คอยสร้างแต่ความวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นนะคะ ไม่ใช่คอยสร้างแต่เรื่องให้กับดิฉันต้องปวดหัวในทุกๆวันนะคะ เอ่ออยากจะบอกตรงนี้นะคะว่าคนติดตามดิฉันหนึ่งแสนกว่าคน จะให้ดิฉันมานั่งใส่ใจกับคนคนเดียว หรือว่ากลุ่มแค่ไม่กี่คน ดิฉันไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นนะคะ หน้าที่ของดิฉันคือทำคลิปสนุกสนานเฮฮา ให้ความสุข ให้ความบันเทิง ให้สาระในบางคลิปกับทุกๆคนที่ติดตามดิฉันนะคะ วันนี้ฝากถึง เอฟ ซี ที่ไม่เลอค่าด้วยนะคะว่าหยุดพฤติกรรมเหล่านั้นซะนะคะ แล้วก็คุณจะไม่ได้รับค่าในสายตาดิฉันเลย ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เลือกข้าง เลือกฝ่าย เอาจริงๆป้าบางทีฉันที่เห็นคุณไปอวยในคลิปคนที่ไม่ชอบฉัน บางทีฉันเห็นคุณไปคอมเมนต์ด่าฉันสาดเสียเทเสียในคลิปของคนที่ไม่ชอบฉัน เพชรจะไม่มีสิทธิ์ที่จะลังเลเลยนะคะ ว่าคุณรักเพชรจริง หรือว่าคุณเข้ามาเพื่อเกาะกระแส หรือว่าคุณเข้ามาเพื่อที่จะหลอกด่าฉัน โอเคนะคะ เข้าใจตรงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการไปแย่งงานใคร เพชรชี่บอกคำเดียวตรงนี้ว่าดิฉันไม่เคยคิดจะแย่งงานใคร โดยเฉพาะแย่งงานของคุณแนทป่าตอง เพราะว่าแนทป่าตองไม่ได้มีค่าสำหรับชีวิตดิฉันนะคะ ฝากไว้ให้คิดด้วยนะคะ ท้ายคลิปอยากจะบอกว่าเพชรไม่เคยดูถูกคนที่ต่ำต้อยกว่าเพชร เพชรไม่เคยมองคนที่ไร้ค่ากว่าเพชรเป็นเหมือนกับขยะในสายตา และเพชรก็จะเลือกที่จะสงสารคนเหล่านั้นมากกว่าที่จะไปดูถูกเขานะคะ ส่วนคนที่เขามีมากกว่าเพชร เพชรก็เลือกที่จะชื่นชม แล้วก็ทำให้ได้แบบเขาค่ะ ฝากไว้ให้คิดด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเพชรที่จะมาพูดถึงกรณีของคลิปเด็กผู้หญิงที่ใส่ชุดนักศึกษา แล้วก็เปิดอวัยวะเพศนะคะ แล้วก็เต้นสนุกสนานกันในห้องน้ำเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าในมุมมองของเพชรชี่เป็นยังไง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องดูนะคะ สวัสดีค่ะ